อนาคตต่อไปก็จะไม่นานหรอกก็จะมีเดี๋ยวจะมีต่อไฟเล็กๆน้อยๆให้มันดูสวยงามเป็นรถวัยรุ่นทำมาหากินครับผมครับ ก็จะมารีวิวรถไถซิ่งในสำโรงมีคันนี้คันเดียว ที่วิ่งแบบผม ที่วิ่งบ้าพลังแบบผม
อืม
ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนแหวกนอแหวกแนวแหวกตระกูลครับผมครับ ครับวันนี้บังโคลนสันไทครับผมครับทำเอง
บางคน
คือว่าครับผมคือว่าอย่างแรกเลยคือว่า มันกันขี้โคลนแล้วมันก็กันฝุ่นละอองหรือว่าเราวิ่งเวลาเราหน้าฝนเนี่ยมันก็ไม่กระเด็นใส่เรามากมันชุดเราก็ไม่ดูน่าเกลียดครับผมครับ ทั้งสองข้างเลย
อืม อ
แล้วก็ไอืดีที่แรกของเดิมมันอยู่แค่นี้แต่ผมทำมาใส่กองแห้ง
ม
เพื่อให้รอบมันดูดอากาศได้ดีกว่าเดิมครับผม
อืม
แล้วท่อเลดนี่ผมทำมา พอผมมีเงินผมก็ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนว่ามันได้เสียงลั่นท่อลั่นท่อลั่นทุ่ง
อืม อืม
ฟ้าลั่นพูดง่ายๆว่าฟ้าลั่นครับผมครับ ท่อแฝด
ท่อแฝด
ไม่มีใครเหมือน
โอ้โหครับท่อแฝดจริงๆนะครับนะ
ครับ อันนี้คือ แต่ด่วนแต่ว่าผม อันนี้คือแต่ด่วนครับผมอันนี้คือเพื่อนน้าทายครับผมครับ ทำงานรวมไม้
อืม
อันนี้คือแต่ด่วนผมไปซื้อเข้ามาแต่ยังไม่ทันทำอะไรครับผมครับว่าจะเช็คดูอยู่
อ๋อยังไม่ได้ใส่สายฟงสายไฟสาย
ครับผม ครับผมครับอันนี้ใส่ไว้เฉยๆครับผมครับ
อื
ยังไม่มีถังลม
ม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมครับ
แล้วถังลมจะใส่ตรงไหนครับถ้ามีครับ
เพราะจะใส่ตรงพ่วงตรงใส่ไว้ที่ลูก
อ๋อ อ๋อ
เชื่อมทำฐานแล้วก็เชื่อมต่อสายมาครับผมครับ
อ๋อจะใส่ตรงนี้ โอ้โหนะครับดูนะครับบังโคลนสันไทยนะครับ
ครับผม แต่ว่าก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับเดี๋ยว อนาคตต่อไปก็จะไม่นานหรอกก็จะมีเดี๋ยวจะมีต่อไฟเล็กๆน้อยๆให้มันดูสวยงามถึงว่ามันจะเก่าแต่ว่า
อืม
มันก็วิ่งดีอ่ะครับผมครับ ก็ดูมันอยู่ที่คนดูแลรักษาแต่นะ
อืมมันเหยียบได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ฮะ
เหยียบได้เท่าไหร่
น่าจะต้าสุดๆนะก็จะ เกือบจะ70เกือบ80ได้ครับผมครับ
โห
แต่ไม่เกี่ยวกับรถหนักนะถ้ารถหนักมันก็จะประมาณ60หรือ40เนี่ย อันนี้ก็ถือว่า
โหนะครับ
ไวสุดแล้วครับผมครับ
บังโคลนสันไทยนะครับ บังโคลนหลังคาวัดนะครับ อันนี้ท่อน้ำนะครับ PVC นะ โอ้โหด้านหน้ามีอะไรด้วยครับไฟ
อันนี้ไฟ LED ไฟสปอตไลท์ครับผมครับไปใส่มาเมื่อวานนะครับไฟมาเมื่อวานนี้600กว่าบาท
อืม
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับผม ครับ
อืม นี่นะครับไม่ธรรมดานะครับเฮียเก่งของเรา โอ้ ท่อแฝด
อันนี้คือรถทำกินครับผมครับรถเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นรถวัยรุ่นทำมาหากินครับผมครับ
โอ้โหวัยรุ่นทำมากิน วัยรุ่นนะครับ ถามจริงมีเมียเท่าไหร่วัยรุ่นเนี่ย
เอาไปเข้าไป
ท่อนี่ทำหมดเท่าไหร่ครับท่อแฝดลั่นทุ่งทำหมดมากี่บาท
2,500
2,500
ครับบวกที่ทำมาเนาะบางทีก็ที่ทำมาเนี่ย บางชิ้นส่วนมันก็ไม่ได้ก็เอาออกก็ทำใหม่เอาออกทำใหม่
ไปทำที่ไหนครับท่อ
ทำอยู่ที่ทุ่งลีครับบ้านทุ่งลี ทำกับ ช่างอยู่ครับผมครับ
อ๋อ สุดยอดนะครับ เพจนี้ไม่มีใครเหมือนนะครับ
มีแล้วก็มีรายการแค่นี้แหละครับผมครับพอดีผมก็จะรีบไปธุระด้วย ก็ขอสวัสดีภาพครับผมครับสวัสดีครับ